พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ สปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็มีประเด็นทางกฎหมายนะครับ อยากจะนำมาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะใกล้ตัวหลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรเนาะผมเชื่อว่านะฮะหลายท่านเนี่ยคงจะเคยต้องต้องขอออกใบรับรองแพทย์นะฮะเพื่อที่จะนำไปใช้ในการลาป่วยนะครับ หรือทนายความหรืออ่าในกรณีที่ว่าท่านเป็นเป็นตัวความเนี่ยแล้วท่านไม่สามารถมาศาลได้ท่านก็ต้องไปขอออกใบรับรองแพทย์นะครับ เพื่อยืนยันว่าท่านป่วยแล้วก็ขอเลื่อนคดีไปนะครับเป็นเรื่องปกติฮะทุกท่านผมเชื่อว่าต้องเคยเจอและต้องเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าต้องขอออกออกใบรับรองแพทย์เนาะทำให้ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องที่ว่า เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงนะหรือคนที่เขารับหนังสือไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างเอ่ยศาลเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยที่เขารับหนังสือรับใบรับรองแพทย์ไปเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยเป็นของจริงหรือหรือว่าป่วยจริงนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะพูดถึงกรณีที่ว่าหากใบรับรองแพทย์เนี่ยมีการปลอมขึ้น หรือเป็นการออกโดยไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรสุขภาพอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นผลยังไงเนาะก็ในส่วนแรกนะฮะในกรณีที่ว่าหากแก้ไขใบรับรองแพทย์นะฮะแล้วก็ใช้ใบรับรองแพทย์ที่แก้ไขดังกล่าวเนี่ยกรณีนี้ถือว่ามีความผิดในข้อหาปลอมเอกสารนะครับและใช้เอกสารปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหกสี่หรือสองหกห้าประกอบนะครับมาตราสองหกแปดด้วยนะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับแต่หากนำใบรับรองแพทย์ดังกล่าวเนี่ยไปยื่นศาลอาจจะมีความผิดในข้อหาละเมิดอำนาจศาลด้วยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสิบสามนะครับจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับส่วนในกรณีที่ลูกจ้างนะครับนำใบรับรองแพทย์ปลอมไปยื่นแสดงต่อนายจ้างเพื่อขอลาหยุดหรือขอลาหยุดเพิ่มนอกจากจะเป็นความผิดอาญาในข้อหาปลอมเอกสารและใช้เอกสารดังที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อสักครู่นะครับกรณีนี้เนี่ยก็ยังถือเป็นความผิดร้ายแรงต่อนายจ้างนะครับเป็นเหตุผลที่นายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าและไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่อย่างใดนะครับอันนี้ระวังไว้ด้วยส่วนนะครับข้าราชการที่จะนำใบรับรองแพทย์เนี่ยไปแสดงต่อผู้บังคับบัญชานะครับเขาก็อาจจะมีความผิดในข้อหาปลอมเอกสารและใช้พยานเอกสารนะครับรวมถึงอาจจะมีโทษทางวินัยตามมาด้วยนะครับ ตามประเด็นที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีคำพิพากษาฎีกาหลายคำพิพากษานะฮะขึ้นมา ที่ได้มีการพิพากษาออกมานะครับ สามารถใช้เทียบเคียงได้เป็นกรณีกรณีไปนะครับ ในส่วนของตัวแพทย์กันบ้างนะฮะ แล้วแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์เนี่ยฮะโดยที่ว่าไม่ได้มีการตรวจสุขภาพ ลูกค้าจริงๆเนี่ยฮะ เขาจะมีความผิดนะครับ จะมีความผิดนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกเก้า นะครับ โดยที่ ผู้ประกอบการงานในวิชาชีพแพทย์เนี่ยทำคำรับรอง อันเป็นเท็จในเอกสารนะครับ โดยประการที่แน่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนผู้ที่นำเอกสารดังกล่าวไปใช้เนี่ย ก็จะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ การที่แพทย์เนี่ยออกใบรับรองแพทย์โดยไม่ได้ทำการตรวจจริงเนี่ยยังมีความผิดเกี่ยวกับข้อบังคับแพทยสภา ที่ว่าด้วยการรักษามารยาทแห่งวิชาชีพเวชกรรม พศสองห้าสองหก นะครับ หมวดที่สามข้อที่เก้า กำหนดว่า ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมจะต้องไม่ออกใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์อันเป็นเท็จ โดยตั้งใจหรือให้ความเห็นโดยไม่สุจริต ในเรื่องที่เกี่ยวกับวิชาชีพ นะครับ ถึง ถึงขั้นอาจจะต้องถูกลงโทษ พักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าร้ายแรงมากนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากไว้สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะปลอมใบรับรองแพทย์ หรือขอให้แพทย์ออกใบรับรองแพทย์เป็นเท็จนะครับ ควรที่จะตระหนักถึงผลที่ที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ซึ่งกรณีนี้อาจจะมีความผิดทั้งในทางอาญา อาจจะต้องถูกไล่ออกจากงานนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับท่านและครอบครัวนะครับ ส่วนแพทย์เองเนี่ยก็อาจจะมีความผิดทางอาญาและอาจจะต้องถูก ถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพไปได้นะครับผม เนาะก็อยากจะฝากไว้เตือนให้กับทุกท่านนะครับ ท่านไหน ที่กำลังจะออกใบรับรองแพทย์แบบนี้นะฮะก็ต้องขอให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ